รถยนต์ Rocket Sound
พบกันในช่วงนี้นะคะ คุณผู้ชมท่านไหนที่ชื่นชอบในเรื่องของเครื่องเสียงติดรถยนต์ และเป็นแฟนฟุตบอลห้ามพลาดเลยค่ะวันนี้แขกรับเชิญของเรามาพร้อมกับรถของเขานะคะ คุณแขกนั่นเองสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ต้องบอกว่ารถคันนี้มีที่มาที่ไป ตั้งแต่การเลือกรถเลือกสีแล้วก็การมาติดเครื่องเสียงเลย
ทีมรักครับ
ทีมรักค่ะ
<laughs>
อธิบายหน่อยค่ะทีมรักทีมนี้
ก็ ก็ของผมก็ใช้เครื่องเสียงเดิมๆ
ค่ะ
ก็เลยมาทำที่ Rocket Sound ก็โดยให้ออกแบบโดยใช้ลำโพง แล้วก็เพิ่มเป็น sub สองตัว เอ้ย sub หนึ่งตัว
ค่ะ ค่ะ
power amp เป็นสองตัวโดยแยกชิ้นหมดทุกอย่าง
อืม ค่ะ
ใช้ของ Digital Research แล้วก็โชว์ไฟ ต้องการโชว์งานแมนยูโดยเฉพาะ
งานแมนยูโดยเฉพาะตั้งแต่สีรถแล้วสีแดงมาเลยนะคะ
<laughs> สีรถเขา ก็เลยได้แบบที่ชอบมาก
ได้แบบที่ชอบมากเลยนะคะและนอกจากนั้นข้างในค่ะได้มีการติดลำโพงหรือมีการติดอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
<laughs> ครับ ก็เปลี่ยนลำโพงใหม่ทั้งหมดทั้งคันครับ
ค่ะ
ก็ใส่เป็นแยกชิ้นของ Digital Research ทั้งหมดเลย
ค่ะ
ครับผม
อืม
ก็เป็นแยกชิ้นสี่ตัว
ค่ะ
แล้วก็ใช้ แอมขับอีกหนึ่งตัว
ค่ะ
เป็นแยกต่างหาก แล้วก็แอมขับ sub อีกหนึ่งตัวแยกเลยครับ
ค่ะ ก็คือแปลว่ารถคันนี้เนี่ยที่ติดตั้งทั้งหมดมาแต่ว่าพื้นที่ใช้สอยก็ยังมีเหมือนเดิมเลยข้างในก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรเยอะใช่ไหมคะ
เหมือนเดิมครับ ไม่ได้เปลี่ยนแปลงครับ ก็เวลาขับไปไหนก็แบบจอดก็อยากโชว์กับเพื่อน
อืม โชว์บ่อยไหมคะคันนี้เวลาไปจอด
ก็โชว์บ่อยครับ
ค่ะ เรียกได้ว่าทุกครั้งที่ไปจอดที่ไหนขอเปิดนิดนึง
ทุกครั้งที่จอดที่ไหนก็จะขอเปิดท้ายโชว์เลย
ค่ะ อืม โอเคค่ะ ชื่นชอบแบบนี้ต้องบอกว่าสุดยอดแฟนพันธุ์แท้จริงๆวันนี้ต้องขอบคุณคุณแขกด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ครับผมครับ
ศูนย์ติดตั้งเครื่องเสียงรถ